ตัดประเด็นไม่ได้เพราะว่าอาชีพนี้มันมีอยู่จริง
อ่ามีมันมีอยู่
แล้วมันพร้อมที่จะแสวงกับสถานการณ์มันตัดประเด็นไปไม่ได้หรอก นะเพราะว่าไอ้เหตุการณ์เหล่านี้มันเคยเกิดในสมัย หลายสมรภูมิ
ครับ
นะครับโดยเฉพาะทหารรับจ้างที่มาจาก
อืม
รัสเซียเพราะเป็นแหล่งที่ผลิตกลุ่มวากเนอร์ที่เป็นแพร่หลายไปใช้มาในหลายสมรภูมิ
ครับ ครับ
และขณะเดียวกันเราก็ต้องยอมรับว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ของกัมพูชาเนี่ยมันก็ยังมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เป็นจากรัสเซีย
ครับ
ฉะนั้นไอ้การที่เขาจะมามีส่วนเนี่ยบางทีไม่ใช่มาปฏิบัติการแต่อาจจะต้องมาแนะนำการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ให้มีประสิทธิภาพ
อืม
แต่ก็จะไปตัดไม่ได้นะเพราะการมาแนะนำก็มีโอกาสเป็นไปได้เพราะ
ครับ
ไอ้ทหารรับจ้างนี่มันเป็นอาชีพเขานี่
อืม
เขาก็สอดแสวงเหมือนกัน
ก็รับจ้างได้หมดถูกไหมฮะอา
อ่าเขาก็สอดแสวงงานเหมือนกัน
ที่ไหนมี
อืม
ใช่ไหมครับ
การลงเข้าไปหมดอ่ะ
อาๆ
ที่ไหนมีการรบแล้วมีโอกาสที่จะเข้าไปมีเงินดีใช่ไหม
มีเงินดีด้วยมีเงินดี
เออ
แล้วไปสอดรับกับเฮ้ยอาวุธก็ตรงกับที่
อ๋อ
ของเขาใช้ด้วย
อ่าทุ่นระเบิดอะไรตอนนั้น
อะไรในเรื่องของอาวุธที่เป็นของรัสเซียพวกนี้เขายิ่งเชี่ยวชาญใช่ไหมอ่า
ก็รัสเซียอีก อ่าแต่มันไม่ได้หมายถึงว่าเอ่อประเทศรัสเซียเนี่ยจะมาเล่นในเกมนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ อ่าไม่ไม่มาเล่นในเกมเพราะว่าเขาก็มีพวกนี้ก็เป็นอาชีพหนึ่งที่เขาไปปฏิบัติการทั่วโลกส่วนมากในสมรภูมิที่ไปเกิดขึ้นแม้กระทั่งในทางแอฟริกาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
มันต้องแยกกันถูกไหมฮะ อืม ครับ
หรือในประเทศที่ตะวันออกกลางบางส่วนด้วยซ้ำไปนะครับเขาก็ ก็เป็นอาชีพเขาอะจำไว้เลยเมื่อเกิดสมรภูมิการรบกันเนี่ยแล้ว อาจจะยกระดับมีแนวโน้มจะยกระดับเป็นสงคราม
ครับ
หรือเป็นการรบหนักๆอะ ในโลกนี้เมื่อมีที่ไหนที่สมรภูมิไหนอะ เตรียมรับมือไว้ได้เลย ตั้งสมมติฐานได้เลย
ครับ
จะมีมหาอำนาจตามมาอยู่ข้างหลัง ในเวทีนั้น
ครับ